ที่จังหวัดมุกดาหารนะกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยนะครับทั้งในเรื่องในแง่ดีและก็ในแง่ร้าย
ครับ
ที่มุกดาหารครับตำรวจเขาก็ตั้งด่านกันตามปกติเนี่ยนะครับด่านเคอร์ฟิวนะครับก็พบนะฮะหญิงสาวรายหนึ่งครับขับรถมานะครับอ้างตัวว่าเป็นบุตรสาวของราชการข้าราชการระดับสูงนะฮะ
ครับ
เป็นลูกสาวผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเลยฮะนี่ฮะ
ผู้ว่าจังหวัดพิษณุโลกระบุแบบนี้เลยว่า
ใช่ บอกเลยใช่ไหมฮะแต่ว่า
เออ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำงานอย่างแข็งขัน
ครับ
นะครับเพราะถือว่า จะเป็นใครก็ตามก็ต้องทำงานก็ต้องกวดขัน
ครับ
นะครับสุดท้ายแล้วก็ถูกจับครับถูกจับดำเนินคดีครับ
ครับ
ก็ส่งศาลจังหวัดมุกดาหารฮะ ศาลจังหวัดมุกดาหารก็ลงโทษสถานหนักเลยนะครับจำคุกหกเดือน
โอ้
ปรับ หนึ่งหมื่น บาทครับนี่ฮะข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินแต่เนื่องจากว่าจำเลยทั้งหมดคือลูกสาวผู้ว่าเนี่ยไปไปกับเพื่อนนะฮะก็โดนหลายคนอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าจำเลยทั้งหมดเนี่ยไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนครับเลยลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
ครับ
คงจำคุกสามเดือนปรับ ห้าพัน แต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้หนึ่งปีครับ
โอ้โห
นี่ฮะ ขนาดแค่ เเลยเคอร์ฟิวไปแค่ห้าสิบนาทีเองนะ
ครับ
แป๊บเดียวนะครับเนี่ยผ่านไปสี่แยกเมืองใหม่นี่หญิงสาวสองคนก็จีว่าไงลูกสาวผู้ว่ากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง นี่
ในในภาพเราจะเห็นมีรถขนส่งนะฮะ อย่างอย่างรถขนส่งนี่ยัง
อันนี้ยกเว้น
ยกเว้นครับ
ขนส่งอาหารขนส่งสินค้า
ครับ
บุคคลที่ต้องทำงานมีกะมีเวรพวกนี้นะครับแต่ว่าก็จะต้องมีหนังสือของต้นสังกัดของบริษัทนะครับอย่างพวกเราเนี่ยฮะก็ก็มีหนังสืออยู่นะครับเนี่ยฮะแต่เราก็พยายามที่จะไม่กลับให้มันวุ่นวายหรอกนะครับก็กลับให้มันอยู่ในเวลานี่แหละฮะแต่ว่าหลังจากเป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับท่าน
ครับ อ่า ครับผม ครับ ก็มี บ้าง ครับ
พ่อเมืองสองแควนะครับก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่ฮะ
ครับ
คุณอะไรล่ะไม่ได้ระบุไว้คุณพิพัฒน์ขอไปฮะคุณพิพัฒน์เอกภาพันธ์นะผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับได้โพสต์
ครับ ครับผม
เฟซบุ๊ก เลย
เฟซบุ๊กของตัวเองเลยนะ
ของตัวเองเลยครับนี่ฮะที่เห็นเนี่ยลูกของใครไม่สำคัญลูกชาวบ้านลูกกำนันลูกผู้ว่าถ้าผิดกฎเคอร์ฟิวให้ลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมอย่างถึงที่สุดไม่มีข้อยกเว้นครับกฎหมายต้องเป็นกฎหมายไม่มีข้อยกเว้นสำหรับใครครับ
อืม
โอ้โหนี่ฮะได้ใจไง
โอ้โห
เออถ้าเป็นบางซันบอกได้แรงอก
<chuckles>
<laughs> นี่ฮะคนก็ไปชื่นชมเยอะเลยบอกว่าแม่ถือว่าผู้ว่าเนี่ย มีความยุติธรรม
ครับ
นะครับนะแล้วก็แม้ว่าจะเป็นลูกสาวตัวเองตัวเองเป็นข้าราชการระดับสูงนะต้องถือว่าบิ๊กนะ
ครับ
อ้างลูกผู้ว่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยรอดนะเอาจริงนะ พี่โก้
ครับ
จริงๆนะฮะเออใหญ่ที่สุดในจังหวัดนั้นนะฮะใหญ่กว่าผู้การที่เป็นตำรวจอีกนะครับตามขั้นตอนการบังคับบัญชาเนี่ยนะแต่ก็ถือว่า
ใช่
ท่านก็เป็นคนตรงไปตรงมานะครับนี่ฮะ
ครับ